คุณยาย ผักอันนี้กำเท่าใดจ๊ะ อันนี้เขาเอิ้นผักขะยะบ่ฮึ ผักขะยา
ผักหญ้าได้บนผักกูด
<laughs> กำเท่าใดก็จ๊ะ
10 บาท
10 บาท คุณยาย ไปเก็บเองบ่จ๊ะคุณยายจ๊ะ
โอ้ยซื้อ
โอ้
ปลามันเด้อ
จ้า
เขามีปลาบ่เด้อเขาจังได๋
<laughs>
ไก่ สวนตามหัว
ค่ะ
นี่ก็ 10 บาท 10 บาท
ค่ะ
ผักเน่าก็มีนะ
ค่ะ ค่ะ
ซื้อแล้วเขียงอยู่เฮือนสิทับกันเจ้าของตายอยู่
ปลา
แม่นครับ เขียงอันละ 200 300
ผักงามๆ บ่มีผักอีหลอกนะจ๊ะ
บ่มีค่ะ บ่มี
ค่ะ กบค่ะ ปลาขาวน้อยจ้ะ บ่มี สวัสดีค่ะ บ่มีผักอีหลอกนะจ๊ะ
โอ้ย มันก็บ่มี
บ่
มันเบิดยามแล้ว
บ่
ธรรมดาเบิด มันเบิดยาม
เอาเบิดยามแล้วบ่จ๊ะ
บ่ ฝนยังบ่ตก
อ๋อ ค่ะ
นี่ก็ยากอยู่หา
ค่ะ อ๋อ จ้ะ
ได้อะไร
อัน จิโปม
จิโปม
อันแม่นหยังเนาะ อันเขา อันนั้น
อันนี้บ้าง อันนี้ก็
โลเท่าไหร่นั่นน่ะ
120 จ้ะ อันนี้
ว้าย เดินดูไอ้เห็ด
ปลาร้า อ๋อ อิหยังก็คะ ซื้อเห็ดบ่จ้ะ โอ้ย ปลาหยังอันนี้ ปลา สวย อิหยัง กบบ่จ้ะ <laughs> กบ อ๋อ อึ่ง อ๋อ สวัสดีจ้ะ แม่นหยังอันนี้ ไหลบัวบ่ กำเท่าไหร่คะ
20 จ้า 10 บาทเหลืออันเดียว
10 บาท อันนี้ 20 เอากำนี่ค่ะ เอากำนี่
เขาเฮ็ดหยังกินอะ
เอาไปตำ เอากำนี่จ้ะ
โอ้ ได้แต่ตำบ่
อ่ะ ตำไหลบัว
มีแต่คนมัก
ค่ะ แต่ผู้มัก
คนเอาไปตำอะ
สวัสดีจ้า บ่มีผักอีหลอกเนาะค่ะ
ฮะ บ่มีอีหลอก โอ้ย แต่กินก็ยังบ่เคยกิน
บ่ <laughs> มีผักอีหลอกนะคะ
โอ้ยมันพริกมันอันนั้นหมดนะ มันตายแดดมันห้อมบ่โป้ง
ได้หยัง ยังบ่ได้หยังมาหาผักอีหลอกได้หยังอะนะ อ๋อเห็ด
กระดูกหมู
แม่น <laughs> อันสวัสดีค่ะ อันมีผักอีหลอกอยู่บ่
หลอกบ่มีเบิดแล้ว
อยู่ไส เอาไปแล้วผักอีหลอกหั่นบ่
ค่ะ
โอ้ยเนาะ อัน
10 บาทค่ะ
ถ้า
รถมาเต็มร่างปัดเบิ่งหัวเลย แล้วก็พอเขาซอยจับเขายูตัวเองก็จับโซ่แล้วก็ขึ้นแล้วก็ถอยหลังล่ะ
อยากได้ผักอีหลอกเนาะบ่มีผักอีหลอกเนาะจ๊ะ <laughs> ค่ะ สวัสดีจ้ะคุณลุงได้ปลาอย่างน้อมื้อนี้
โอ้ยปลาทุกอย่างเลยครับปลาแซบครับปลาเสียมครับ
อ๋อปลาเสื่อมเนาะ
ปลาขาวน้อยเล็ดหัวครับ อันนี้ก็ปลาเอียบครับ
ปลาเอียบ
ปลาคั่วยังบ่ได้เอียบครับ ผู้ที่เอาไปแล้วมักเข้มมักจางละเอียบเอา
อ๋อค่ะเออปลา อุ้ยหมักเดือกองเท่าใดจ้ะคุณป้า กองละซาวเอาให้หนูจ้ะ
หัวเล็ก
จ้ะ หมักเดือไปกินตำเมียงค่ะตะไคร้จ้ะพี่น้องจ้ะ ดักแด้ก็มีค่ะ มกอย่างน้ออันน่ะมกหวกบ่ค่ะ เดือหมักเดือ
ของละ50ครับปลาเสียมครับ เอาเนี่ยกินปลาแซ่บ
อันนี้ไต้เอาบ่ค่ะอันนี้
ค่ะมันเป็นแมงไต้ไฟ
อ๋อ
แซ่บได้ไข่นำครับ
ไข่พร้อมเนาะ กองเท่าใดจ้ะอันนี้
กองละ50ค่ะ
มันบ่ฮอด มันพ่อตายเอียงอยู่บ่เศร้าเนาะ
ไปตั้งแล้ว
อันนั้นแม่เป้งบ่
จ้าเป้งจ้า
เป้งหมด
สวยจ้า
<laughs>
นั่นคือแล้วเนี่ยนี่บ่ได้
เหมือน ว่าจะเอามาก็ได้
โอ้จ้า
ขายแม่เป้ง
ไป เบิ่งทะเลเมืองทะเล
นี่นะ อันนี้แมงแคงน้อย
จ้ามันแข้งน้อยเศร้าบ้า
ตัวใดหอมตัวนี้บ่หอม
จ้าตัวนั้น
หอมตัวนี้ สลีสอง
เนื้อ จ้าหม่ำสมเด็จค่ะ
เขาแรงแล้วเลยล่ะ
ยาย โอ้อันจุดโปมตัวนี้ นี่ค่ะ
เราว่าพัฒนา เยอะ ตลกทำไมเจ็บ
บ่มีพระอีหลอกเนาะค่ะ
อีหลอกบ่มีได้มาดามจ้า
<laughs> โอ้ยอันนี้ ค่ะ คุณยายเอาอย่างคะคุณยาย
โลละ60 บาทจ้า
เอาอย่างคะอ๋อ ค่ะคุณอับจุดโปมพูดเองบ่คะคุณยาย พูดเองโอ้ กองเท่าไหร่คะคุณยายจ๊ะ
250ค่ะ
กอง50อันนี้เขียดนะคะนี่
เขียดหน้า
เขียดหน้าเนาะ เขียดธรรมชาติเนาะค่ะ
ซอยนี่แม่มาดาม ซอยซื้อแม่